สวัสดีค่ะ พบกับแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของตำบลนาคำไฮนะคะ ก็คือกศนตำบลนาคำไฮค่ะ กศนตำบลนาคำไฮตั้งอยู่ที่บริเวณองค์การบริหารส่วนตำบลนาคำไฮนะคะ ในพื้นที่หนึ่งงาน กศนตำบลนาคำไฮตั้งอยู่ที่บ้านโนนสมบูรณ์หมู่เก้าตำบลนาคำไฮอำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู กศนตำบลนาคำไฮได้จัดบริเวณทั้งภายนอกและภายในให้มีบรรยากาศที่เหมาะสมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน นตำบลนาคำไฮมีสื่อการเรียนการสอนเหมาะสำหรับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีมุมต่างๆภายในกศนตำบล ไม่ว่าจะเป็นมุม โอ โอ ซี ซี มุม สสปชต มุมเศรษฐกิจพอเพียง มุมศูนย์ดิจิทัลชุมชน กศนตำบลนาคำไฮมีคอมพิวเตอร์สำหรับให้ผู้เรียนและประชาชนทั่วไปได้มาใช้บริการในการสืบค้นข้อมูล มีสื่อหนังสือเรียน มีสื่อหนังสือสำหรับอ่านนอกเวลา มีหนังสือพิมพ์สำหรับบริการประชาชนและนักศึกษา กศนตำบลนาคำไฮจัดการศึกษาระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย หากท่านใดผ่านมานาคำไฮแวะมาชมกศนตำบลของเราได้นะคะ